เคล็ดลับ ทำให้พืชผักเจริญเติบโตงอกงามได้ดี ใบหวาน กรอบ รสชาติอร่อย วันนี้แม่อ้อยจะพามาทำฮอร์โมน ที่ใช้สำหรับบำรุงพืชผัก สูตรนี้สามารถใช้ได้กับพืชผักทุกชนิด ที่สำคัญยังช่วยเร่งดอกเร่งผล ไปดูกันเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ เราจะมาทำฮอร์โมนไข่และฮอร์โมนนมสด ตอกไข่ลงไปทั้งหมดห้าฟอง ตีส่วนผสมให้เข้ากัน ใส่น้ำตาลหนึ่งช้อน นมเปรี้ยวหนึ่งช้อน คนละลายให้เข้ากัน จากนั้นนำไปกรอกใส่ขวดพลาสติก ปิดฝา เสร็จแล้วก็เขย่าเขย่าให้เข้ากันอีกครั้ง ต่อไปเราจะมาทำฮอร์โมนนมสด ใช้นมจืดหนึ่งกล่อง นมเปรี้ยวที่มีจุลินทรีย์ และน้ำตาลทรายแดง ใส่นมลงไปทั้งหมดเลยนะคะ ใส่นมเปรี้ยวหนึ่งช้อน น้ำตาลทรายแดงหนึ่งช้อน เสร็จแล้วก็ คนละลายให้เข้ากัน จากนั้นก็นำมากรอกใส่ขวด เสร็จแล้วก็ปิดฝา นำมาเขย่าเขย่าให้เข้ากันอีกครั้ง นี่ทำนี้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำทั้งสองขวดนี้ไปเก็บในที่ร่มไม่ให้โดนแสง เขย่าเขย่าทุกวันและคลายฝาออกเพื่อระบายก๊าซ นี่คือฮอร์โมนนมสด และฮอร์โมนไข่มีอายุสองวันนะคะ สังเกตฮอร์โมนนมสดค่ะ มันจะเริ่มเป็นไข่แบบนี้นะคะ ส่วนฮอร์โมนไข่มันจะเริ่มแบ่งตัวเป็นชั้นแบบนี้ ครบสามวันแล้ว เราก็นำไปใช้ได้เลย ก่อนใช้เราก็จะเขย่าเขย่า แล้วนำไปใช้ได้เลยค่ะ เราจะใช้สองขวดนี้ร่วมกันเลยนะคะ อย่างละหนึ่งช้อนชาต่อน้ำสองลิตร สูตรนี้ใช้ฉีดพ่นทางใบและราดลดลงดิน ฉีดพ่นทางใบ ควรฉีดพ่นช่วงเช้า ตอนที่มีแสงแดดอ่อนๆ เพราะเป็นช่วงที่ปากใบเปิด พืชสามารถรับสารอาหารได้โดยตรง ส่วนราดรดทางดิน เราจะใช้น้ำเปล่าประมาณ สี่ถึงห้า ลิตร ต่อฮอร์โมนอย่างละหนึ่งช้อนแกง คนส่วนผสมให้เข้ากัน ในไข่มีวิตามิน เกลือแร่ และมีธาตุอาหารที่เป็นประโยชน์สำหรับพืช ทำให้พืชติดดอกออกผลได้ดี น้ำตาลเป็นอาหารของจุลินทรีย์ คะน้าต้นนี้เราตัดไปทานแล้ว เขากำลังแตกยอดแตกใบใหม่สวยเลยค่ะ นมจืดช่วยเร่งการเจริญเติบโต ทำให้พืชแข็งแรง ผักมีรสชาติดี ใบกรอบอร่อย นมเปรี้ยวมีจุลินทรีย์จะช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุในดิน ทำให้รากพืชดูดซึมสารอาหารได้ดีกว่าเดิม สูตรนี้ใช้ปริมาณที่มีความเข้มข้นน้อย แต่ให้ใช้บ่อยๆ ควรใช้ควบคู่กันทุกๆ สามถึงห้า วัน หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆชาวเกษตร แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ